ที่ทำไปกี่วันแล้ว
วันนี้วันที่ 4
สวัสดีนางฟ้า สวัสดี นางฟ้าของเรา
วันนี้วันที่ 4ครับเริ่มตั้งแต่วันเสาร์
เป็นผลลบ กลับบ้านก็ยังอยากจะฝากไว้ให้ระมัดระวังตัวอีกสักระยะหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งประมาทนะครับอย่าเพิ่งย่อหย่อน มาตรการต่างๆนะครับเราต้องทำความปลอดภัยให้กับตัวเองให้สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เหมือนเดิม3ครั้งเป็น3อย่างที่ต้องทำคือ1สวมใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆแล้วเราจะรอดปลอดภัยไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับรอสักครู่นะ กำลังจะไปถึงใช้บริการ
นะคะมีท่านไหนมีอะไรสงสัยถามเพิ่มเติมไหมคะ เนาะ ลานกีฬาแสงอาทิตย์อยู่ซอยปรีดี 2นะคะ
ก็คือ ถ้าจบเข็มที่2แล้วเราถึงจะมั่นใจว่า
ไปเมื่อไหร่ให้เขาไปเลยใช่ไหม ส่วนใหญ่นี่ เป็นคนที่อยู่ใน
พนักงานในผับเพราะว่าตอนนี้เราจะทางตำรวจก็จะช่วยให้ก็จะเอา 4 ผับใหญ่ๆที่เปิดมา
เรานี่ครบไหม300
300น่าจะครบนะก็จะมีวันนี้จะมีคริสตัลมีมามีเอา
ชั่วโมงนี้เขาจะได้ไม่รอนาน
ใช่เพราะผมจะบอกเลยว่า9 โมงแค่คนมีรายชื่อเลย ทางสารวัตรออสเนี่ยกับ กุ้งกับเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าชั่วโมงละ50เยอะแน่
ใช่ด้วย เรา
นะครับในช่วงเช้าเนี่ยเราจะรับกันทั้งหมด150ท่านนะครับโดยแบ่งเป็นช่วงเวลานะครับที่9โมงนะครับ10โมงแล้วก็11
ครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นที่น่ายินดี
นะครับในช่วงเช้าเนี่ยเราจะรับกันทั้งหมด150ท่านนะครับโดยแบ่งเป็นช่วงเวลานะครับที่9โมงนะครับ10โมงแล้วก็11 เป็นกำลังใจจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นที่น่ายินดี